มาแล้วครับขบวนตอง5นะครับ วันนี้ได้ QSY 5213 นะครับ ทำขบวนมานะครับ ออกบัวใหญ่มาตั้งแต่ตี 5:40 นาทีนะครับ มาถึงบ้านไผ่ก็6:40 นาทีนะครับ ก็1ชั่วโมงพอดีนะครับ บัวใหญ่บ้านไผ่นะครับ วันนี้มาไม่ยาวนะครับ ยาวแค่148 เมตรนะครับ วันนี้ขบวนตอง5เช้านี้มี น้ำค้างลงนะครับที่บ้านไผ่ ไปแล้วครับขบวนตอง5นะครับ